สวัสดีครับ วันนี้เรื่องที่เราจะเอามารีวิว กันนะครับ ก็คือ สึโยชิ ไอ้หนุ่มหมัดพิฆาตลูกป๋องแป๋ง <laughs> เรื่องเรื่องนี้เอาจริงๆเลยผม ผมซื้อเพราะว่าชื่อเรื่องเลยจริงๆนะ เพราะว่าแบบ ไอ้หนุ่มหมัดพิฆาตลูกป๋องแป๋งเงี้ยคือ ผมว่าต้องมีเตะผาหมากกันบ้างล่ะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้บ้านเรามีอยู่สามเล่มละ ตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ส่วน เรื่องนี้เป็นของ สำนักพิมพ์ Nest Comic นะครับ ราคา เก้าสิบห้า บาท คุณภาพดีนะครับ ลายเส้น ลายเส้นสวยเลย วัสดุดีมาก กระดาษเนื้อดีนะครับ อ่านแล้วหมึกไม่ติดมือแน่นอน โอเค มาดู ปกในกันก่อน เหมือนกันเลยนะครับ ปกนอกกับปกใน ส่วนปกข้างหลัง เป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้เล่มหนึ่ง เล่มสอง เหมือนกัน เล่มสองเป็นงี้ ด้านหลัง นะฮะ เล่มสาม โอเค ดูรูปเล่มไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ลองมาคุยเนื้อเรื่อง ของเรื่องนี้กันสักหน่อยดีกว่า เรื่องนี้เป็น เรื่องของ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักสู้นะครับ ที่เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรมีศิลปะการป้องกันตัวต่างๆที่อยากจะรู้ว่า ตัวเองนั่นน่ะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็จะมาประลองกันมาท้าสู้ท้าตีกัน พระเอกของเราเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียง พระเอกของเรานะครับทำงานเป็น พนักงานร้านสะดวกซื้อ แต่ว่าชื่อเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขจรกว้างไกล ไปถึงหูของเหล่านักสู้ต่างๆอะไรเงี้ยฮะ มีคนมาท้าสู้ มีนักมวยไทยมาท้าสู้มีนักดาบมาท้าสู้ เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของเขาว่าเขาเนี่ยมีวิชาที่แข็งแกร่งสามารถต่อสู้ต่อยตีเก่ง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ วิชาที่เขาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่เหรอวะคือ เขาใช้มวยไทเก๊กอะครับ คืออย่างอย่างที่เราคุ้นเคยกันว่าแบบเออมวยไทเก๊กอาจจะเป็นมวยสำหรับแบบการออกกำลังกายของของของผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ยไปเรียนจากสวนสาธารณะไปฝึกลำมวยไทเก๊กมาจน จนชำนาญแล้วก็กลายเป็นยอดฝีมืออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ส่วนไอ้ คำว่าหมัดพิฆาตลูกป๋องแปงเนี่ยก็คือพระเอกของเราอ่ะเขา เขาค่อนข้างเบื่อหน่ายกับการที่มีคนมาท้าสู้อยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยจะมีกฎของเขาอยู่กฎหนึ่งว่าอ่ะถ้าสู้ถ้าสู้กับเขาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะถ้าแพ้อ่ะ อย่ามาให้เขาเห็นหน้าอีกนะแล้ววิธีที่เขาใช้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือฉันไม่สนว่า จะต่อยไปตรงจุดไหน ตรงไหนที่เป็นจุดอ่อน กูก็จะต่อยหมดอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นฉายาของเขา ก็ได้ชื่อมาว่าเป็น หมัดพิฆาตลูกป๋องแปง มันต้องมีสักช็อตนะผมว่า อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะ อย่างเช่นเนี้ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็ต่อยเข้าไปที่แบบลูกป๋องแปงอะไรเงี้ยก็โอเคนะผมว่ามันเป็นมันเป็นหนังสือการ์ตูนที่ ที่ต่อสู้กันได้สนุกแหละ ต่อสู้กันสนุกแล้วก็มีความ ตลกมีความ comedy อยู่ในตัวด้วย อย่างนี้ก็เป็น เนี่ย เพื่อนของเขาที่ทำงานอยู่ด้วยกัน นี่ก็เป็นคนที่มาขอท้าสู้ เนี่ย ผมจะอ่านข้างหลังให้ฟังแล้วกันว่า ชายที่เหล่านักสู้และยอดฝีมือทั่วโลกล่า ผู้ปรารถนาจะเป็นที่หนึ่งในปัตตภีตามท้าดวล ชื่อของเขาคือสึโยชิ ตัวตนที่แท้จริงของเขาผู้เต็มไปด้วยปริศนาพาฉงน คือพนักงานร้านสะดวกซื้อในเมืองทาจิคาวะโตเกียว เหล่ายอดฝีมือจากทั่วโลกต่างใฝ่ฝันจะสร้างตำนานด้วยการเอาชนะเทพแห่งการต่อสู้ผู้ไม่เคยแพ้ใคร สุดท้ายแล้วจะมีใครหาญกล้าเอาชนะซึโยชิได้หรือไม่ พลังหมัดอันทพิรมท้าให้คุณพิสูจน์แล้ววันนี้ <laughs> คุณก็ลองฟังสิแบบ พลังหมัดอันทาพิรม ถือถือว่าเป็นเรื่องที่ผมซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังนะเพราะว่าซื้อจากแบบโดยไม่ได้อ่านรีวิวหรือว่าไม่เคยรู้อะไรเลยแล้วก็ซื้อเพราะคำว่าหมัดพิฆาตลูกป๋องแปงอย่างเดียวเลย ก็อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะฮะสำหรับคนที่สนใจ โอเคครับผมก็ ถ้าใครสนใจเรื่องไหนเหมือนเดิมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวถ้าผมมีเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ฟังว่า เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงน่าสนุกแค่ไหน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันสามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม